29 ชายโฉดหญิงสามาน เมฆจากดาวรางเลือนวิกาลใกล้สิ้นสุด ลุกเฮียงชวงนั่งอยู่บนหลังม้ามองดูเส้นทางเดินที่ทอดตรงทางเบื้องหน้า เส้นทางยาวยิ่งแต่ในที่สุดมันใกล้บรรลุถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ผืนดินเบื้องหน้ากว้างไพศาลมาดว่าอยู่ที่นี้ยังสูดได้กลิ่นหอมของบุปผชาติ คนผู้หนึ่งคิดผ่านเส้นทางอันยาวไกลเช่นนี้เพียงลำพังหาง่ายดายไม่ ลุกเฮียงชวงทอดถอนใจกล่าวว่า คนผู้หนึ่งยามภาคภูมิลำพองใหญ่ต้องทอดถอนใจเสมอ มันพลันเห็นรถม้าคันหนึ่งพุ่งทะยานออกจากในดงไม้ข้างทางสกัดขวางทางไว้ ในหน้าต่างรถปรากฏมือข้างหนึ่งยื่นออกมา เป็นมือสวยงามยิ่งนิ้วมือเรียวยาว ลุกเฮียงชวงรั้งบังเหียนม้ามองดูมือข้างนี้อย่างสงบ สีหน้าปราศจากความรู้สึกใดๆมันรู้จักมือข้างนี้เป็นอย่างดี มือข้างนี้หากยื่นออกมาน้อยครั้งจะหดรั้งกลับในสภาพมือเปล่า ภายในรถบังเกิดซุ้มเสียงดังว่า มอบมา สองคำนี้ปกติไม่น่าฟังกระไร น้อยคนที่ยินยอมรับฟังสองคำนี้กล่าวต่อตน แต่ซุ้มเสียงนี้นุ่มนวลยิ่ง กระทั่งตอนกล่าวสองคำนี้ก็ระรื่นหูยิ่ง ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านต้องการอะไร คนในรถกล่าวว่า ท่านย่อมทราบที่เราต้องการเป็นอะไร ท่านไม่บังควรมาทวงถามในที่นี้ คนในรถกล่าวว่า เรารอคอยข่าวคราวท่านตลอดเวลาแต่ท่านปราศจากข่าวคราวใดๆอย่างนั้นท่านสมควรรอสืบไป หากปราศจากข่าวคราวภายหลังมักเป็นข่าวอันประเสริฐ ลุกเฮียงชวงยิ้มเล็กน้อยพลันลงจากหลังม้าเปิดประตูรถก้าวขึ้นไป ภายในรถนอนเอนกายด้วยสตรีสาวนางหนึ่ง ดวงตานางสุกใสกระจ่างอกอูมตูมตั้งเอวอ่อนแอนแน่งน้อย ไม่ว่าผู้ใดก็คำนวณอายุไขนางไม่ออก ในแสงสว่างเลือนลางสลัวนางยังคงงดงาม จนบันดาลให้ลมหายใจผู้คนชะงักขาง นางคือพี่ใหญ่ของเม่งแชหุนและพวกก่อเล่าตัว ไม่พบพาน1 ปีนางกลับคล้ายสาวสครานกว่าเดิม ลุกเฮียงชวงมองดูดวงตาสุกใสกระจ่างของนางยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านดื่มสุรามา ก่อเล่าตัวกล่าวว่า ท่านเข้าใจว่าหลังจากดื่มสุราเราค่อยกล้ารุดมา สุราสามารถเพิ่มกำลังขวัญของผู้คน ก่อเล่าตัวกล่าวว่า แม้ไม่ดื่มสุราเราก็รุดมา ไม่ว่าผู้ใดขอเพียงรับปากเราต้องมอบแก่เราแน่นอน เรารับปากท่านอันใด ท่านรับปากเราขอเพียงเล่าแปะเสียชีวิต จะมอบโฉนดที่ดินของพนาสำราญแก่เรา ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านต้องการโฉนดที่ดินใบนั้น ย่อมแน่นอน ไม่เช่นนั้นเราไหนเลยยินยอมมอบต้นไม้เงินต้นไม้ทองเยี่ยงหงหงเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน ท่านกล่าวเปิดเผยชัดเจนยิ่ง กอเล่าตัวกล่าวว่า เราเปิดเผยตลอดมา แต่ขณะที่ท่านกล่าววาจากับผู้อื่นคล้ายไม่ได้แสดงท่าทีเช่นนี้ ท่านเข้าใจว่าเป็นท่าทีใด ลุกเฮียงชวงกล่าวเสียงเนิบนาบ ผู้อื่นล้วนบอกว่าท่านรู้จักแย้มยิ้ม แย้มยิ้มได้หยาดเยิ้มยิ่ง ตอนตกลงการค้าเราไม่เคยยิ้มมาก่อน ท่านกับเราได้แต่ตกลงการค้าหรือไม่อาจสนทนาถึงเรื่องอื่นอีก ก่อเล่าตัวกล่าวว่า เนื่องเพราะท่านความจริงเป็นนักธุรกิจอันสมบูรณ์แบบ นักธุรกิจก็มีหลายประเภท ท่านเพียงจัดอยู่ประเภทที่สามารถตกลงการค้าเท่านั้น ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างเฉื่อยชา อย่าลืมว่าโฉนดที่ดินยังอยู่ในเงื้อมือเรา เราไม่กลัวท่านไม่มอบให้ ท่านมั่นใจ หากปราศจากความมั่นใจเราก็ไม่มาแล้ว ท่านทราบหรือไม่ว่าสถานที่นี้เป็นของผู้ใด การก่อนเป็นของเล่าแปะตอนนี้เป็นของท่านแล้ว ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านไม่กลัวเราฆ่าท่าน ท่านใหญ่ไม่ทดลองดู นางเอนกายกับที่เดิมตลอดเวลา กระทั่งอิริยาบถก็ไม่เปลี่ยนแปลง ลุกเฮียงชวงถลึงมองนาง นางก็ถลึงมองลุกเฮียงชวงแน่วนิ่ง สีหน้าทั้งสองฝ่ายล้วนปราศจากความรู้สึกใดๆให้จับเขา รถม้ากลับแล่นตรงไป มุ่งสู่อุทยานไม้ดอกของเล่าแปะ ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านคิดตามเรากลับไป เราติดตามท่านแน่นอน หากไม่ได้โฉนดที่ดินใบนั้น ท่านไปยังที่ใด เราก็ติดตามไปที่นั้น ลุกเฮียงชวงพลันยิ้มออกมากล่าวว่า ดูท่าท่านจะไม่กลัวเราจริงๆ หากกลัวท่านก็ไม่ตกลงการค้ากับท่านแล้ว การค้ารายนี้ท่านหาได้เสียเปรียบไม่ ก่อเล่าตัวกล่าวว่า แต่ก็ไม่ได้เปรียบ ที่ได้เปรียบเป็นท่าน นางกล่าวต่ออย่างเย็นชา เราเสียสละเม่งแชหุนเสียสละหงหง เพียงเพื่อแลกมาซึ่งโฉนดที่ดินใบเดียว ท่านเล่า ลุกเฮียงชวงพลันส่งเสียงหัวเราะดังๆออกมา ก่อเล่าตัวอดถามมิได้ ท่านหัวเราะอันใด รอสักครู่ท่านจะทราบ เราหัวเราะอันใด รถม้าแล่นเข้าเขตอุทยาน หยุดยั้งชะงักลง ลุกเฮียงชวงเปิดประตูรถเดินออกไปกล่าวว่า ตามเรามา เราจะนำท่านไปชมดูของสิ่งหนึ่ง มันเดินตามทางน้อยที่ตัดผ่านพุ่มเบญจมาศเดินไปยังห้องหับที่เล่าแปะประสบภัย ก่อเล่าตัวติดตามหลังมัน ในอรุโณทัยกุญแจบนประตูสะท้อนประกายวาววับสะดุดตา ลุกเฮียงชวงไขกุญแจตัดผ่านห้องโถงจำลองเข้าสู่ห้องนอนของเล่าแปะ เตียงไม้ที่แหลกสลายยังคงสภาพเดิม แต่โคมไฟบนโต๊ะดับไปแล้ว ไม่ต้องอาศัยแสงโคม ถึงกับไม่ต้องเหลียวหน้ามองลุกเฮียงชวงก็คำนวณสีหน้าของกอเล่าตัวออกได้ ผ่านไปเนิ่นนานกอเล่าตัวค่อยระบายลมจากปากยาวๆกล่าวว่า นี่หมายความกระไร หมายความว่าเล่าแปะยังไม่ตาย มันหลบหนีลงสู่อุโมงค์ใต้ดินแล้ว ลุกเฮียงชวงผงกศีรษะ ก่อเล่าตัวกล่าวว่า ท่านไม่ได้ตาม ลุกเฮียงชวงสั่นศีรษะก่อเล่าตัวถามว่าไฉนไม่ตาม เนื่องเพราะเราทราบว่าไม่อาจตามทัน สีหน้าก่อเล่าตัวพลันแปรเปลี่ยนไป ตอนนี้นางเพิ่งเข้าใจ เมื่อครู่ลุกเฮียงชวงไฉนหัวร่อ เล่าแปะเมื่อไม่ตายนางก็ไม่ได้โฉนดที่ดิน นางเสียสละเม่งแฉหุนภายหลังยังเสียสละหงหงเพื่อสอดคล้องกับแผนการลุกเฮียงชวง สุดท้ายกระทั่งกระดาษขาวแผ่นหนึ่งยังไม่ได้ ลุกเฮียงชวงเหลียวหน้ามาช้าๆเพ่งมองนางแน่วนิ่ง พลันกล่าวว่า เล่าแปะแม้หลบหนีได้แต่ไม่ได้หยิบฉวยโฉนดที่ดินไป ขอเพียงท่านยินยอมใช้สิ่งหนึ่งเป็นเครื่องแลกเปลี่ยน ยังสามารถได้โฉนดที่ดินไป ท่านต้องการให้เราใช้อะไรแลกเปลี่ยน ร่างกายท่าน ก่อเล่าตัวสูดลมหายใจลึกๆกล่าวว่า ท่านว่าเราคู่ควร ท่านบอกว่าเราเป็นนักธุรกิจ นักธุรกิจที่แท้ย่อมไม่ประกอบกิจการค้าที่ขาดทุน สายตามันเลื่อนไหลบนเรือนร่างก่อเล่าตัว สุดท้ายหยุดนิ่งอยู่ที่อกอวบอูมของนาง ก่อเล่าตัวพลันหัวร่อเสียงเจ้ยแจ้วออกมา ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านหัวร่ออันใด หัวร่อท่าน ท่านทราบหรือไม่ว่าเคยมีคนใช้เนื้อสุกรเพียงครึ่งชั่งก็ซื้อตัวเราไปได้ นั่นหาเป็นไรไม่ ซึ่งความจริงราคาค่างวดของสตรีมักแปรเปลี่ยนตลอดเวลา ก็เล่าตัวกล่าวเสียงหยาดเยิ้ม มิผิด ไม่ว่าผู้ใดยินยอมมอบโฉนดที่ดินนั้นแก่เรา เราจะขึ้นเตียงกับบุคคลนั้น นางพลันหน้าเคร่งเครียดลงกล่าวเสียงเย็นชา มีแต่ท่านไม่ได้ ต่อให้ท่านยินยอมมอบทุกสรรพสิ่งในที่นี้แก่เราก็ไม่ได้ ลุกเฮียงชวงถามว่าเพราะเหตุใด เนื่องเพราะท่านบันดาลให้เรารู้สึกสะอิดสะเอียน ลุกเฮียงชวงหน้าแปรเปลี่ยนไป น้อยคนที่เคยเห็นสีหน้ามันแปรเปลี่ยนกลับกลาย น้อยคนที่สามารถทำให้มันหน้าเปลี่ยนสี กอเล่าตัวมองดูมันกล่าวเสียงเย็นชา เรายินยอมตกลงการค้ากับบุคคลหน้าสะอิดสะเอียนแต่ไม่ขอหลับนอนกับคนหน้าสะอิดสะเอียนเด็ดขาด ลุกเฮียงชวงพลันถาโถมเข้ามาฉีกกระชากปกเสื้อนางออกมาดังขวากใหญ่ มันคล้ายพลันแปรเปลี่ยนเป็นคนละคน มันหาใช่ลุกเฮียงชวงที่ปกติสุขุมเยือกเย็นอีกต่อไป เพลิงโทสะกระตุ้นฤทธิ์สุรามันประดัง มันคล้ายพลันแปรเปลี่ยนเป็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่งอย่างกระทันหัน อาจบางทีความจริงมันเป็นสัตว์ร้ายตัวหนึ่ง กอเล่าตัวยังไม่เคลื่อนไหว จับจ้องมองมันอย่างเย็นชาดังเดิม ในแสงอรุณรำไรทรวงอกนางขาวโพลงสล่าง ดูไปยิ่งรู้สึกตูมตั้งตระหง่านงำลุกเฮียงชวงตาแดงฉานด้วยสายเลือด พลันต่อยหมัดออก ต่อยใส่ทรวงอกเต่งตึงและท้องน้อยอันนุ่มนิ่มของนาง ก่อเล่าตัวล้มหงายลงกับพื้น ลุกเฮียงชวงยังคงทุบตีไม่หยุดยั้งคล้ายกำลังทำร้ายสุนเซี่ยวเตียบอย่างแช่มช้ากลับไม่สามารถจำแนกออกว่าที่กำลังทุบตีคือเซี่ยวเตียบหรือกอเล่าตัว มันลงมือราวคลุ้มคลั่งแต่ทุบตีไม่หนักหน่วงกระไร ก่อเล่าตัวกลับไม่หลบหลีก ตอนแรกนางขบกรามกรอดขบกรามแนบแน่น จากนั้นหยาดเหงื่อไหลรินลงมา ปีกจมูกบานพเยอพยาบอกอวบอูมสะท้อนขึ้นลง พลันส่งเสียงครางอันประหลาดพิสดารล้ำชนิดหนึ่งออกมา เสียงครางกระเส่าสถานกลับแฝงอำนาจดึงดูดใจอันลี้ลับ บันดาลให้ผู้คนคลุ้มคลั่งฟั่นเฟือน ก่อเล่าตัวมิเพียงไม่หลบหลีก ทั้งยังบิดกายเข้ารับการทุบตี ร่างกายของนางคล้ายแปลเปลี่ยนเป็นอสรพิษตัวหนึ่ง อสรพิษที่สามารถรัดพันผู้คน ลุกเฮียงชวงพลันโถมลงบนร่างนาง กอเล่าตัวทรงกายขึ้นช้าๆมองดูลุกเฮียงชวง ตอนนี้นางกลับคืนสู่สภาพสงบเยือกเย็นดังรูปสลักจากศิลา ขณะที่มองดูลุกเฮียงชวงดวงตานางยังเปี่ยมแววหยามเหยียดดูแคลนกล่าวเสียงเย็นชา ท่านกระทำเสร็จสิ้นแล้ว ลุกเฮียงชวงเพียงยิ้มเล็กน้อย ก่อเล่าตัวกล่าวว่า ท่านอาจภาคภูมิใจยิ่ง แต่ข้าพเจ้าเพียงรู้สึกสะอิดสะเอียนสะอิดสะเอียนแทบตาย นางหมุนตัวไปช้าๆกล่าวต่อ ตอนนี้เราคิดไปแล้ว ท่านได้แต่คำนึงถึงเรา หวนนึกถึงความสุขครั้งนี้แต่เราจะไม่หวนกลับมาตลอดกาล ลุกเฮียงชวงกล่าวเสียงเนิบนาบ ท่านต้องกลับมาต้องหวนกลับมาโดยเร็ว ท่านเข้าใจว่าเราชมชอบท่าน ลุกเฮียงชวงยิ้มพลางกล่าวว่า มิผิด เนื่องเพราะท่านทราบดี มีแต่เราจึงสามารถทุบตีท่าน ท่านมีสันดานชมชอบถูกทุบตี มันกล่าวต่ออย่างเฉื่อยชา หลายปีมานี้ท่านคงยากสอบพบคนทุบตีท่าน เนื่องเพราะบุคคลอื่นเห็นท่านสูงส่งเกินไป เลิศลอยเกินไป หาทราบไม่ว่า ท่านมีแต่ถูกทุบตีจึงได้รับความสุขสุดยอด กอเล่าตัวพลันกำมือแนบแน่นปลายเล็กจิบเข้าไปในเลือดเนื้อ ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านคงยังคิดถึงคนขายเนื้อนั้น มันต้องทุบตีท่านอย่างดุร้ายทำให้ท่านไม่มีวันลืมเลือนตลอดกาล ร่างของกอเล่าตัวเริ่มสั่นละริก ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านที่ฆ่ามันหาใช่อาฆาตแค้นมัน หากแต่แค้นตนเองแค้นที่ไฉนไม่อาจลืมเลือนคนขายเนื้อผู้หนึ่ง ไฉนพอหวนนึกถึงเหตุการณ์ครานั้นก็บังเกิดความพลุ่งพล่านลิงโลด มันยิ้มเล็กน้อยกล่าวต่อ แต่นับแต่นี้ท่านวางใจได้เราชมชอบทุบตีคน ไม่ว่าท่านมาเมื่อใดเราจะทุบตีท่านอย่างดุดันสักครา จนบัดนี้เราทราบตอนแรกท่านที่หยามเหยียดเราเพียงเพราะต้องการให้เราลงมือทุบตีท่าน กอเล่าตัวพลันหันขวับมาสะบัดฝ่ามือตบใส่ใบหน้ามัน ลุกเฮียงชวงตะปบคว้าข้อมือนางไว้บิดแขนนางไขว้ไปด้านหลังโดยแรงกล่าวว่า ท่านต้องการให้เราทุบตีอีก มือของกอเล่าตัวถูกบิดไขว้ถึงกลางหลัง สีหน้าปรากฏแววเจ็บปวดรวดร้าวขึ้น แต่ดวงตาอันเย็นเยียบพลันแปลเปลี่ยนเป็นกระตือรือร้น คล้ายปรากฏเปลวเพลิงกลุ่มหนึ่งแผดเผาอยู่ภายในกาย ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างยิ้มแย้ม อาจบางทีพวกเรานับเป็นคู่สู่สม ท่านชมชอบถูกทุบตีเรานิยมทุบตีคน มันผลักไสนางออกห่างกล่าวอย่างเฉื่อยชา แต่วันนี้เราพอแล้ว ท่านหากต้องการถูกทุบตีได้แต่รอคอยโอกาสหน้า ร่างของกอเล่าตัวปะทะชนกับผนังห้องต้องถลึงมองมันขบกรามกล่าวว่า สักวันหนึ่งเราต้องฆ่าเดียรฉานเจ้า ลุกเฮียงชวงกล่าวเสียงเนิบนาบ เราทราบว่าท่านแค้นเรา เนื่องเพราะเราเข้าใจบุคคลเยี่ยงท่านซึ้งกระจ่างไป แต่ท่านรับรองไม่ฆ่าเรา มีแต่เราจึงทราบว่าที่ท่านต้องการอย่างแท้จริงเป็นอะไร มันโบกมือกล่าวต่อ ตอนนี้ท่านไปได้แล้ว ก่อเล่าตัวไม่ได้ไปกลับกระแทกนั่งลง อิสตรีคล้ายผลท้อลูกหนึ่ง เปลือกนอกล้วนมีเปลือกแข็งห่อหุ้มอยู่ หากท่านสามารถกระแทกเปลือกส่วนนอกของนางออก นางรับรองไม่สะบัดหน้าผลักจาก ต่อให้ขับไล่สายส่งก็ขับไม่ไป ลุกเฮียงชวงกล่าวว่า ท่านไฉนยังไม่ไป ก่อเล่าตัวพลันหัวร่อออกมากล่าวว่า เนื่องเพราะเราทราบว่าท่านไม่ต้องการให้เราไป อ้อ เนื่องเพราะมีแต่เราจึงทราบว่าที่ท่านต้องการคืออะไร ที่ท่านต้องการ เราล้วนมีครบถ้วนบริบูรณ์ ลุกเฮียงชวงจ้องมองนางอย่างเย็นชากล่าวว่า ท่านยังทราบอันใด ต่อให้เล่าแปะตายแล้วท่านก็ไม่อาจไต่เต้าถึงตำแหน่งที่ท่านใฝ่ฝัน เนื่องเพราะเบื้องหน้ายังมีคนขวางทางท่าน ยังมีผู้ใด ก่อเล่าตัวเน้นเสียงว่า ซุนเซี่ยวเตียบและเม่งแฉหุน นางยิ้มแย้มหยาดเยิ้มกล่าวต่อ แน่นอนไม่เพียงมันสองเท่านั้น อาจบางทียังมีหัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่ตู้เสีย หาไม่เป็นหัวหน้าสาขาอินทรีทองแต่ไม่ใช่เจ้าหมื่นอินทรีเด็ดขาด แก้วตาลุกเฮียงชวงพลันหดเล็กลงกล่าวเสียงเย็นชา บอกต่อไป ท่านย่อมไม่หักหลังต่อเล่าแปะเพราะสืบเนื่องจากเจ้าหมื่นอินทรี เนื่องเพราะเยี่ยงนี้ไม่มีคุณประโยชน์ต่อท่าน ผู้ที่ตักตวงได้ผลประโยชน์มีแต่เจ้าหมื่นอินทรี ท่านย่อมไม่กระทำเรื่องโง่เขลาปานนี้ ดังนั้นผู้ที่สมรู้ร่วมคิดกับท่าน หากไม่ใช่หัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่ก็เป็นหัวหน้าสาขาอินทรีทอง เพราะเหตุใด ก่อเล่าตัวกล่าวว่า เนื่องเพราะมีแต่มันสมองจึงสามารถกำจัดเจ้าหมื่นอินทรีให้กับท่าน หลังจากที่เล่าแปะเสียชีวิตท่านหากไม่มั่นใจว่าสามารถกำจัดเจ้าหมื่นอินทรีพ้นทางไป ย่อมไม่ลงมือต่อเล่าแปะก่อน นางยิ้มเล็กน้อยกล่าวอีกว่า ดูท่าหัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิดกับท่านมากกว่าหัวหน้าสาขาอินทรีทอง เนื่องเพราะมันเป็นผู้ช่วยอันเข้มแข็งที่สุดของเจ้าหมื่นอินทรี มีแต่มันจึงสามารถกำจัดเจ้าหมื่นอินทรี ลุกเฮียงชวงกล่าวว่าบอกต่อไป แต่รอจนเจ้าหมื่นอินทรีจบชีวิต หัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่จะไม่เป็นสหายของท่านอีก ตอนนั้นมันจะแปลเปลี่ยนเป็นศัตรูของท่าน ท่านย่อมไม่ปล่อยให้มันขวางทางท่านดังนั้นเป็นไร ดังนั้นท่านย่อมต้องเสาะหาคนผู้หนึ่งฆ่ามัน หรือเราไม่อาจลงมือเอง เราหากไม่มีความมั่นใจสามารถกำจัดมันไหนเลยปล่อยให้มันดำรงตำแหน่งสืบแทนเจ้าหมื่นอินทรี ก่อเล่าตัวกล่าวอย่างยิ้มแย้ม ท่านย่อมมั่นใจ แต่หากรอจนหัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่ดำรงตำแหน่งสืบแทนเจ้าหมื่นอินทรี สภาพการจะผิดแผกแตกต่าง เนื่องเพราะมันไม่ใช่ตัวโง่งม เมื่อถึงเวลานั้นต้องระมัดระวังท่านเป็นพิเศษ ลุกเฮียงชวงพลันหัวร่ออีกแล้ว ตอนที่มันถูกจี้ใจดำมักจะหัวร่อ มันทราบว่ามีแต่การใช้การหัวร่อปกปิดความไม่สบายใจจึงเป็นวิธีประเสริฐสุด ก่อเล่าตัวกล่าวเสียงเนิบนาบ ท่านหากต้องการหาคนฆ่ามัน มีแต่เสาะหาจากเราจึงประเสริฐสุด อ้อ เนื่องเพราะไม่ว่าผู้ใดไต่เต้าขึ้นถึงตำแหน่งเยี่ยงหัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่ ต้องนึกถึงสุราและนารี มันหากต้องการหาสตรีที่ดีที่สุดก็มิอาจไม่เสาะหาเรา ลุกเฮียงชวงตาเป็นประกายกล่าวว่า ท่านเป็นผู้ทรงอิทธิพลทางด้านนี้จริงๆก่อเล่าตัวกล่าวต่อ นอกจากหัวหน้าสาขาอินทรีใหญ่แล้ว บุคคลที่ท่านมุ่งมั่นกำจัด ย่อมเป็นเม่งแชหุน นางเพ่งมองลุกเฮียงชวงกล่าวช้าๆ แต่ท่านไม่มีความมั่นใจว่าสามารถฆ่ามัน ท่านทราบได้อย่างไร ก่อเล่าตัวกล่าวว่า มันเป็นบุคคลที่เราชุบเลี้ยงตั้งแต่เล็ก ย่อมเข้าใจมันซึ้งกระจ่างกว่าทุกผู้คน นอกจากมันเองคิดตาย ไม่เช่นนั้นไม่ว่าผู้ใดยากที่จะฆ่ามัน เราทราบว่ามันมีฝีมือรวดเร็วยิ่ง ก่อเล่าตัวกล่าวว่า ไม่เพียงรวดเร็วมิหนำซ้ำยังแม่นยำ อาจบางทียังไม่อำมหิตพอ แต่กลอกกลิ้งเพียงพอ กลอกกลิ้ง ก่อเล่าตัวอธิบายว่า ความหมายของกลอกกลิ้งคือ มันเรียนรู้ถึงการหลบซ่อนตัวเมื่อใด หลบซ่อนในสถานที่ใดจึงปลอดภัย เนื่องเพราะมันรู้ซึ้งถึงการอดกลั้น หากไม่รอคอยจนได้โอกาสเหมาะรับรองไม่ลงมือ นางแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อ ขณะที่เม่งแชหุนซ่อนตัว ในโลกอาจมีเพียงบุคคลเดียวที่สามารถหามันพบ ลุกเฮียงชวงถามว่า บุคคลนั้นคือท่าน มีผิดเป็นเรา ท่านยินยอมฆ่าเม่งแชหุน ก่อเล่าตัวกล่าวอย่างเฉื่อยชา ข้าพเจ้าคงไม่ถึงกับต้องปลูกสร้างห้องหอให้กับมัน ลุกเฮียงชวงเพ่งมองนางผ่านไปเนิ่นนานค่อยยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า ดูท่าท่านเข้าใจเราลึกซึ้งกระจ่างจริงๆ กอเล่าตัวยิ้มแย้มหยาดเยิ้มกล่าวว่า อาจบางทีเนื่องเพราะพวกเราเป็นบุคคลประเภทเดียวกัน เมื่อครู่เรากล่าวไม่ผิด มีแต่เราสองจึงเป็นคู่สู่สม คำพูดนี้ความจริงเป็นถ้อยคำธรรมดา มิเพียงพื้นเพสามัญ มิหนำซ้ำแทบชวนให้สะอิดสะเอียน แต่คำพูดนี้พอกล่าวจากปากลุกเฮียงชวง คล้ายแปลเปลี่ยนเป็นแฝงความหมายลึกล้ำเป็นพิเศษ มีน้ำหนักเป็นพิเศษ ไม่ว่าผู้ใดได้ฟังคำพูดของมันประโยคนี้ มิอาจไม่ใคร่ครวญโดยรอบคอบ ก่อเล่าตัวกำลังใคร่ครวญจริงๆดวงตานางทอแววครุ่นคิดจับจ้องมองลุกเฮียงชวงคล้ายกับจะมองทะลุซึ้งถึงจิตเจตนาแท้จริงของมัน ในใจลุกเฮียงชวงที่แท้คิดอะไรไม่มีผู้ใดดูออกได้ กอเล่าตัวพลันหัวร่อแล้วกล่าวว่า อาจบางทีพวกเราเป็นคู่สู่สมมาแต่กำเนิดจริง แต่ท่านย่อมไม่รับเราเป็นภรรยาเราก็ไม่อาจแต่งงานกับท่าน เป็นเช่นนั้นจริง ดังนั้นคำพูดของท่านนี้หามีประโยชน์ใดไม่มีประโยชน์ มีประโยชน์ใด นั่นต้องดูเหตุการณ์ ก่อเล่าตัวถามว่า ดูเหตุการณ์ใด ดูว่าท่านสามารถกระทำเรื่องใดยินยอมกระทำเรื่องใดให้กับเรา คนผู้หนึ่งหากต้องการให้บุคคลอื่นกระทำเรื่องราวให้กับมัน ทางที่ประเสริฐสมควรถามตนเองสามารถกระทำเรื่องใดให้กับฝ่ายตรงข้ามบ้าง ลุกเฮียงชวงกล่าวสั้นๆว่า ท่านก็ทราบ ที่เราสามารถกระทำให้ท่านมีมากมายยิ่ง อย่างนั้นคำถามที่สองคือ ท่านยินยอมกระทำให้กับเราหรือไม่ บางครั้งยินยอมบางคราอาจไม่ยินยอม เมื่อใดจึงยินยอม หลังจากที่ท่านกระทำเรื่องราวที่อำนวยประโยชน์แก่เราก่อนประการหนึ่ง ก่อเล่าตัวทอดถอนใจกล่าวว่า ท่านไม่เคยตกลงเรื่องที่เสียเปรียบมาก่อนกระมัง เป็นเช่นนั้นจริง เอาเถอะ ท่านต้องการให้เราทำอะไรท่านบอกมา ตอนนี้เราเพียงต้องการให้ท่านกระทำเรื่องราวหนึ่ง ก่อเล่าตัวกรอกตาไปมากล่าวว่า หรือท่านต้องการให้เราสืบเสาะร่องรอยของเล่าแปะให้กับท่าน มิผิด ขอเพียงท่านสามารถสอบพบเล่าแปะ เรื่องที่หลงเหลือ เราจะจัดการเอง กอเล่าตัวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า เรายินยอมกระทำเรื่องนี้ให้กับท่าน เราเองก็คิดสอบพบมันคิดชมดูมัน รอยยิ้มของนางครั้งนี้พิเศษพิสดารยิ่ง ลุกเฮียงชวงรู้สึกเหนือความคาดหมายเล็กน้อยกล่าวว่า ท่านต้องการชมดูชายชราผู้หนึ่ง ก่อเล่าตัวผงกศีรษะ ยกมือตกแต่งเรือนผมที่ยุ่งเหยิงกล่าวช้าๆเราต้องการชมดูว่า บุคคลที่มีศักดิ์ศรีสูงสุด สามารถกำหนดความเป็นตายของผู้อื่นเยี่ยงเล่าแปะ เมื่อถูกผู้คนบีบคั้นคุกคามจนต้องร่อนเร่หลบหนีกระทั่งตนเองยังไม่ไว้วางใจจะแปลเปลี่ยนเป็นสภาพอย่างไร ลุกเฮียงชวงเงียบงันนิ่งนานจึงกล่าวช้าๆในความคาดคิดของเรา มันก็เป็นเฉกเช่นกับผู้อื่น แปลเปลี่ยนเป็นเศร้าเสียใจยิ่งประหวั่นพรั่นพรึงยิ่ง ไม่ว่ากับเรื่องราวใดมิอาจวินิจฉัยอย่างเฉียบขาดและเชื่อมั่นเช่นการก่อนอีก ก่อเล่าตัวถามว่า ไม่ว่าผู้ใดตกอยู่ในภาวะการเช่นนั้นล้วนแปลเปลี่ยนเป็นช่างดังว่ากระมัง ใช่ ดวงตามันคล้ายทอแววไหวหวั่นพรั่นพรึงชนิดหนึ่ง คล้ายเกรงเกรงว่าสักวันหนึ่งตนเองอาจประสบชะตากรรมเช่นนั้น ดวงตากอเล่าตัวกลับปรากฏรอยยิ้มขึ้นกล่าวว่า ความหมายของท่านคือเล่าแปะในตอนนี้ไม่น่ากลัวเช่นการก่อนอีก ลุกเฮียงชวงผงกศีรษะกล่าวว่า ดังนั้นขณะที่ท่านเสาะหามันไม่ต้องวิตกกังวลไป เราความจริงไม่วิตกกังวลเนื่องเพราะเราไม่จำเป็นต้องเสาะหาเล่าแปะด้วยตนเอง เพราะเหตุใด ก่อเล่าตัวกล่าวเสียงเนิบนาบ เนื่องเพราะเราทราบมีคนผู้หนึ่งสามารถเสาะพบเล่าแปะให้กับพวกเรา ผู้ใด เม่งแชหุน ในโลกมีเพียงบุคคลเดียวสามารถเสาะพบเล่าแปะ คนผู้นี้คือเม่งแชหุน สีหน้าลุกเฮียงชวงปราศจากความรู้สึกใดๆคล้ายกับที่ได้ยินเป็นเพียงนามของบุคคลแปลกหน้าคนหนึ่ง ขณะที่มันดานเดือดที่สุดเครียดแค้นที่สุด สีหน้ากลับปราศจากความรู้สึกใดๆรอยยิ้มในดวงตากอเล่าตัวเด่นชัดกว่าเดิมกล่าวว่า ท่านคงรู้จักเม่งแชหุน ลุกเฮียงชวงผงกศีรษะกล่าวว่า แต่เรากลับไม่ทราบว่าตอนนี้มันอยู่ที่ใด เราทราบเนื่องเพราะเราพบเห็นมันแล้ว แก้วตาลุกเฮียงชวงเริ่มหดเล็กลงกล่าวว่ามันอยู่ที่ใด อยู่ละแวกใกล้เคียงนี้ ลุกเฮียงชวงหัวเราะออกมาทวนคำว่า ละแวกใกล้เคียงนี้ ท่านทราบหรือไม่ว่า ปัจจุบันผู้ใดเป็นประมุขปกครองพื้นที่รัศมีหลายร้อยลี้ของละแวกนี้ ท่าน อย่างนั้นหากเม่งแชหุนมาถึงละแวกนี้จริง ผู้ที่พบเห็นร่องรอยมันเป็นบุคคลแรกสมควรเป็นเรา ก่อเล่าตัวยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า แต่แล้วท่านไม่ทราบ เนื่องเพราะท่านไม่รู้จักมักคุ้นเม่งแชหุนเท่าเทียมเรา สถานที่เป็นของตายคนเป็นสิ่งมีชีวิต มีแต่เราจึงทราบเม่งแชหุนพอบรรลุถึงสถานที่หนึ่งจะซุกซ่อนอยู่ที่ใดใช้วิธีการเยี่ยงไรหลีกเลี่ยงจากความสนใจของผู้อื่น ลุกเฮียงชวงผงกศีรษะช้าๆกล่าวว่า ท่านเข้าใจในตัวเม่งแชหุนอย่างลึกซึ้งจริงๆในโลกไม่มีผู้ใดเข้าใจเม่งแชหุนซึ้งกระจ่างกว่าเรา เฉกเช่นกับต่ำใต้ไม่มีผู้ใดเข้าใจในตัวเล่าแปะลึกซึ้งกว่าท่าน ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างครุ่นคิด ท่านพบเห็นมันเมื่อใด ก่อนที่จะพบผ่านท่าน มันเห็นท่านหรือไม่ ยังไม่ ท่านคิดใช้วิธีใดให้มันสืบเสาะเล่าแปะให้กับพวกเรา ก็เล่าตัวกล่าวว่า ไม่ต้องใช้วิธีใดเนื่องเพราะเม่งแชหุนความจริงรุดมาเสาะหาเล่าแปะและเสาะหาท่านโดยเฉพาะ นางแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อ ท่านสมควรทราบ ต่อให้เป็นสตรีที่สามารถปกปิดความลับที่สุด หลังจากอยู่ร่วมกับบุรุษผู้หนึ่งเป็นแรมปีจะแปลเปลี่ยนเป็นปราศจากความลับใดๆไม่มีความลับใดสามารถปกปิดกอเล่าตัวได้ ความสัมพันธ์ระหว่างเซี่ยวเตียบและลุกเฮียงชวง ความจริงกระทั่งเล่าแปะยังไม่ทราบ แต่กอเล่าตัวทราบดี ชายโฉดเยี่ยงลุกเฮียงชวงย่อมไม่ปล่อยปละละเว้นเซี่ยวเตียบที่เติบใหญ่ขึ้นมาด้วยกันแน่นอน ลุกเฮียงชวงคล้ายไม่แยแสรับฟังว่านางกล่าวกระไรกล่าวอย่างช้าๆว่า เม่งแชหุนเมื่อบรรลุถึงไฉนจนบัดนี้ยังไม่มา เนื่องเพราะมันไม่ชมชอบปฏิบัติการยามวิกาล อ้อ คนจำนวนมากเข้าใจว่าหากคิดจัดการกับบุคคลหนึ่ง สมควรรอถึงยามวิกาลค่อยลงมือ ท่านเข้าใจว่าทัศนคติเช่นนี้ไม่ถูกต้อง ก่อเล่าตัวเน้นเสียงว่า ทัศนคตินี้ไม่เพียงพลาดผิด มีหนำซ้ำยังผิดพลาดอย่างมหันต์ เนื่องเพราะผู้ที่มีอาชีพเยี่ยงพวกเราเมื่อถึงยามวิกาลกลับต้องระมัดระวังตัวยิ่งกว่าเดิม ช่วงเวลาที่ท่านเข้าใจว่าเป็นโอกาสประเสริฐเลิศที่สุดกลับมีหลุมพรางอันน่าสะพรึงกลัวที่สุดดักรอท่านอยู่ เม่งแชหุนจะไม่กระโดดเข้ามาในหลุมพรางนี้ ก่อเล่าตัวกล่าวว่าไม่เด็ดขาด นางแย้มยิ้มแล้วกล่าวต่อ มันแม้ยังหนุ่มฉกรรจ์แต่จิ้งจอกอายุ 7-8 ขวบนับเป็นจิ้งจอกเจ้าเล่ห์ตัวหนึ่งแล้ว ลุกเฮียงชวงกลับยิ้มออกมากล่าวว่า มิผิด จิ้งจอกที่อายุ1 ขวบก็กลอกกลิ้งกว่าวัวควายอายุ10 ปีมากนัก รอยยิ้มพลันสลายคลายจากใบหน้าถามว่า เพียงมิทราบเม่งแชหุนชมชอบปฏิบัติการเวลาใด กอเล่าตัวเน้นเสียงว่าในวันพรุ่งหลังจากอาหารเที่ยงแล้ว ลุกเฮียงชวงกล่าวอย่างครุ่นคิด มิผิด ช่วงเวลานี้จิตใจผู้คนส่วนใหญ่จะผ่อนคลายปล่อยตัวตามสบายเนื่องเพราะไม่ว่าผู้ใดก็คิดไม่ถึง จะมีคนรุดมารังควานในช่วงเวลานี้ มิหนำซ้ำหลังอาหารเที่ยง หากนอนหลับสักงีบยังหลับสบายกว่าตอนกลางคืนอีก ลุกเฮียงชวงเพ่งตาไปไกลกล่าวอย่างช้าๆท่านเข้าใจว่าเม่งแชหุนจะล่วงหน้ามาในวันนี้หรือไม่ อาจเป็นไปได้ ท่านหากสามารถทำให้เม่งแชหุนทราบเรื่องของเล่าแปะมันก็มิอาจไม่มาแล้ว ลุกเฮียงชวงเบือนหน้ามายังนางยิ้มพลางกล่าวว่า ท่านย่อมมีวิธีให้มันทราบได้ใช่หรือไม่ ก่อเล่าตัวก็ยิ้มเล็กน้อย ท่านหากได้เห็นรอยยิ้มอันแจ่มใสของคนทั้งสองคน ย่อมเข้าใจว่าทั้งสองเป็นบุคคลที่น่าสนิทสนมที่สุด ดีที่ท่านไม่ได้เห็นรอยยิ้มของพวกมัน ดังนั้นท่านจึงมีชีวิต อย่างเบิกบานใจ แต่ท่านสมควรตระหนักถึงเรื่องประการหนึ่ง นอกจากกอเล่าตัวและลุกเฮียงชวงแล้ว ในโลกยังมีบุคคลที่ซ่อนดาบในรอยยิ้มอยู่มากหลาย เป็นดาบที่ฆ่าโดยไม่เห็นเลือดชนิดหนึ่ง